พี่มากขา
ฟังนะคะ สวัสดีค่ะแม่สาวแสนสวยสลับกับพ่อหนุ่มทำน้ำลายไหลย้อย
น้องน้อยแม่นาคหน้านวลน่ารักขอเชิญชวนมารักในภาษาไทย
นับหนึ่ง
สองเรื่องเล่าลึกลับกำลังจะรินไหลตาตีตาตีตีตุดตามตาตีใต้ใต้ต้นตาลก่อนตายตาตีกินน้ำมันหอยตราหมี
สาม เขาว่ากันว่า ไหนเล่าต่อสิ กินน้ำมันหมีตราหอย
เรื่องจริงเหรอคะตาตียังชอบพาลูกรัก
คุณพี่ ไปเที่ยวย้ายลายแล้วชอบนั่งเรือไปที่ระยองสนุกนัก
ทั้งสองห่มเสื้อนุ่งกระสอบหอบเสือเสือป่าจอระเข้จระเข้กลับไม่สนใจหันไปกินหนูจนงูงงงวยนั่นใช่งูเขียวหางไหมใช่ไหม
หนี คุณพระ ไว้ตะเถนตีลังกา
ตาตีถามลูกรีบผ้าไหมอันใหม่ในฤดูหรืออันไม่รถรางล้อเหล็กของผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงสวมส้นสูงสีส้มแสนสวยคนนั้นเอ๊ะฉันกลัวพี่มากจะนอกจบเรื่องเอาไว้เสียเท่านี้ดีกว่า
อันใหม่หรืออันใหม่นะ ว่าต่อสิ สวยแค่ไหนกันเชียว ใจ
อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินจำไว้นะลูก
เสียดาย
ถ้าจะนินทาใครน่ะต้องใช้ภาษาไทยให้ได้แบบแม่ กุ๊ก กุ๊ก กุ๊ก